สวัสดีครับผม Aesdy DIY ช่องเกี่ยวกับงานซ่อมงานช่างงาน DIY งานแก้ไขเล็กๆน้อยๆภายในบ้านด้วยตัวเอง และสิ่งของต่างๆเหล่านี้ มีไว้เพื่ออะไรครับวันนี้ ผมก็จะมาอธิบายถึง ไอ้ตัวนี้นะครับที่ติดอยู่ตามห้องน้ำ ท่านผู้ชมหลายๆท่านคงสงสัยว่าเขาติดไว้เพื่อทำอะไร หลักๆเลยทุกคนคงคิดถึงเรื่อง เอาไว้แขวนกระเป๋านะครับ แต่ สิ่งที่บริษัทผู้ผลิตเขา ออกแบบ เจ้าตัวนี้เพื่อติดประตู เขาก็จะออกแบบมาให้มันมีแกน ด้านบนยาวกว่าด้านล่างสังเกตไหมครับ เจ้าแกนด้านบนถ้าสังเกตดีๆมันจะมีพลาสติก กลมๆอยู่บนหัวเจ้าแกนตัวนี้ครับ ซึ่งพลาสติกตัวนี้ก็คือมันเอาไว้เพื่อ นี่นะครับ มันเอาไว้เพื่อ ดันประตูครับเห็นไหมครับดันประตู เพื่อที่จะไม่ให้ประตูกระแทกกับฝาด้านข้างของห้องน้ำนะครับ หลักๆเลย วิศวกรผู้ออกแบบเขาออกแบบมาเพื่อ แกนตัวนี้ให้ดัน กับขอบ ผนังของห้องน้ำเพื่อที่จะไม่ให้ผนังห้องมันแตก มันก็เลยออกแบบมาให้มีแกนยาว ลักษณะนี้ นอกเหนือจากนี้มันก็ยัง สามารถเอาไว้แขวนกระเป๋าได้นะครับ ผมจะสมมุติว่าอันนี้เป็นกระเป๋านะครับเห็นไหมครับ กระเป๋าเสื้อผ้า กระเป๋าเสื้อหรือว่าผ้าสามารถแขวนตรงนี้ได้ สามารถแขวนได้ลักษณะอย่างนี้ครับนี่แขวนได้เลย ลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ นอกเหนือที่จากเขาจะแขวนลักษณะนี้แล้ว เขาก็ยัง คิดไปอีกชั้นหนึ่งครับห่วงข้างล่างจะเป็นลักษณะปลายเชิดขึ้นแล้วก็มีรูกลมๆอยู่ตรงนี้เขาออกแบบไว้แขวนกระเป๋า ถ้าเกิดว่าสำหรับกระเป๋าสะพายข้างใช่ไหมครับเขาก็จะแขวนลักษณะนี้ เพราะว่ากระเป๋าสะพายข้างมันสายกระเป๋ามันเส้นใหญ่ใช่ไหมครับเขาจะแขวนลักษณะนี้ เพื่อที่จะกันพวก โจรกรรมการกระชากกระเป๋าขึ้นมาด้านนี้ครับนี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้ครับ เขาจะสอดมือขึ้นมาด้านนี้แล้วก็กระชากขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับพอกระชากปุ๊บสายกระเป๋าก็จะติด แกนยาวๆตัวนี้นี่ที่เขาออกแบบมา นี่ ติดแกนยาวๆทำให้เขากระชากกระเป๋าไปได้ลำบากครับ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าผู้หญิงสังเกตครับสายกระเป๋าของผู้หญิงมันจะมีเส้นเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเจาะรูมาลักษณะนี้มันก็จะเซฟไปอีกอย่างอีกแบบหนึ่งก็คือ ผู้หญิงก็จะสอดสายกระเป๋าเข้าลักษณะนี้ครับนี่สอดเข้าลักษณะนี้ แล้วเขาก็จะสอดกระเป๋ากลับคืนมาลักษณะนี้ครับ แล้วเขาก็จะสอดกลับไปลักษณะนี้ ทำให้เวลากระชากกระเป๋า ซึ่งเป็นไปได้ยากมากครับเพราะว่ากระชากยังไงก็ไม่หลุดแล้ว เพราะว่าสายกระเป๋าผู้หญิงจะเป็นเส้นเล็กๆแต่ถ้าเป็นสายกระเป๋าภายหลังกระเป๋าเป้ผู้ชายเขาก็จะแขวนลักษณะนี้ก็ยังมีแกนตัวนี้เอาไว้กันเวลากระชากกระเป๋าอีกครับ นี่ครับ สิ่งที่ผมจะมาคลายปัญหาให้ท่านผู้ชมดูทุกคน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม เวลาถอดก็จะถอดลักษณะนี้ครับ เพราะว่าสาย กระเป๋าผู้หญิงจะเป็นเส้นเล็กๆก็อย่างนี้ครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ติดอยู่ในห้องน้ำ หน้าที่หลักๆของเขาก็คือ 1. การกระแทกประตู 2. เอาไว้แขวนสัมภาระนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็น สิ่งของที่มีลักษณะนี้เอาไว้ เพื่ออะไรก็จะประมาณนี้ครับผม ครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Aesdy DIY ด้วยครับ ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step.